สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกันดั้ม ดับเบิลโอ แต่ผมจำไม่ได้ไอตัวนี้มันชื่ออะไร อ๋อ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง สักครู่ ทะแดน เสร็จแล้ว โอ้ย ประกอบจนน้ำตาไหลหมดครับ ก็ผมส่วนตัวนะครับ ผมว่ามันก็เท่ดี ดูปืนใหญ่ เขาเรียกตัว เขาเรียกอะไรวะ ลืม นี่ มียานอวก น่าจะเป็นพวกยานหลบภัยหรือเปล่า ผมไม่รู้ เนี่ย เก็บได้ด้วย นี่ โอ้ สติกเกอร์จะหลุด สติกเกอร์จะหลุด ตรงนี้แปะคืน ไม่งั้นหลุดจริงๆ หลุดหมดแน่ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ายังเหลืออีกประมาณสามตัวที่ยังไม่ได้ประกอบ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเอามารีวิวเหมือนเดิม ขอบคุณครับ จบแล้วครับ